สวัสดีค่ะ ไอไหมฝันค่ะ เทคนิคการขายเก่งค่ะ ลูกค้าจะซื้อเพิ่มขึ้นจริง พิสูจน์ได้ตามหลักจิตวิทยาค่ะ การเป็นนักขายที่เก่งนะคะ และพิชิตใจลูกค้าได้นะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะทำงานอะไรก็ตาม อายุเท่าไหร่ และมีเป้าหมายใดในชีวิตนะคะ การขายนะคะคือกุญแจสำคัญค่ะ ที่ช่วยให้เราได้สิ่งที่เราต้องการ ดังนั้นนะคะ ปัจจัยใหญ่ที่สุดของการพัฒนา ฝีมือสำหรับนักขายก็คือ หลักการจิตวิทยาค่ะ มาดู9เคล็ดลับของจิตวิทยากับการขายนะคะว่ามีอะไรบ้าง ข้อ1นะคะ โฟกัสที่เรื่องราวมากกว่าราคาค่ะ จิตวิทยานักขายนะคะ ควรโฟกัสที่เรื่องราวมากกว่าราคาขายค่ะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่แล้วนะคะ มักจะซื้อของด้วยอารมณ์ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่ามัวแต่พูดว่า สินค้าของเราราคาไม่แพงเลยนะคะ ซื้อเถอะ แต่ให้เล่าถึงเรื่องราวของแบรนด์นั้นๆค่ะ ลองนึกถึงคุณค่าทางอารมณ์ดูนะคะ และสิ่งที่เราสามารถช่วยเหลือลูกค้าของเราได้ค่ะ หรือสิ่งที่เราเรียกว่าการเล่าเรื่องแบบมี storytelling ค่ะ ข้อ2นะคะ การลอกเลียนพฤติกรรมคนซื้อค่ะ เป็นเทคนิคที่นักธุรกิจหรือนักขายคุ้นเคยกันดีค่ะ โดยมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะคะ ได้เอาไปทำการทดลองค่ะ คือการทำภาษากายนะคะ เดินนั่งยืน ให้ใกล้เคียงกับบุคคลที่เรากำลังคุยอยู่ค่ะ โดยมีการทดลองให้กลุ่มที่1นะคะทำการเจรจาโดยไม่ใช้เทคนิคอะไรเลย พบว่าอัตราการขายหรือตกลงร่วมกันแค่ 12.5% ค่ะ กลับกันนะคะ กลุ่มที่2ค่ะ ให้เลียนแบบภาษากายของคนที่คุยด้วยค่ะ ปรากฏว่ากลุ่มที่2นะคะ สามารถเพิ่มเลขจาก 12.5% เป็น 67% เลยค่ะ ของการขายหรือตกลงร่วมกันได้ค่ะ ข้อ3นะคะ การให้พื้นที่อิสระในการปฏิเสธค่ะ การใช้ศาสตร์หรือว่าจิตวิทยาในการโน้มน้าวใจค่ะ ที่ดีที่สุดนะคะ คือต้องให้พื้นที่ในการอิสระในการพูดปฏิเสธค่ะ เอาเลือกที่จะปฏิเสธได้นะคะ แต่กลับกันค่ะ หากกดดันและให้เขามีทางเลือกที่จะต้องพูด แต่เป็นคำที่ว่าได้หรือซื้อเพียงอย่างเดียวค่ะ จะทำให้ลูกค้ารู้สึกกดดัน ไม่อยากที่จะซื้อสินค้าหรือว่าสินค้านั้นๆค่ะ ต้องปล่อยให้เขามีพื้นที่อิสระในการตัดสินใจนะคะ ข้อ4นะคะ ราคาที่มีคอมมากับไม่มีคอมมาค่ะ เทคนิคการตั้งราคาก็เป็นอีกหนึ่งจิตวิทยานะคะที่สำคัญค่ะ เมื่อราคาหลักพัน ให้ตัดคอมมาออกนะคะ เพราะสมองของคนเราจะรู้สึกว่าราคาถูกลงค่ะ ตัวเลขที่มีคอมมานะคะ เราจะเห็นตำแหน่งที่เยอะขึ้นค่ะ ส่งผลโดยตรงต่อความรู้สึกค่ะ กับราคาที่สูงขึ้นตามไปด้วยค่ะ ข้อ 5 นะคะ แสดงราคาผ่อนต่อเดือนค่ะ เมื่อต้องการตั้งราคาในการขายนะคะ ควรแสดงป้ายราคาผ่อนต่อเดือนด้วยค่ะ เพื่อให้ชัดว่าราคาเต็มเช่นผ่อน 2,000 บาทต่อเดือนนะคะ คนจะรู้สึกเข้าถึงได้มากกว่า ราคาที่เราโชว์เต็ม 20,000 บาทค่ะ ข้อ 6 นะคะ การลดราคาสินค้าลง 1 จุดค่ะ ทศนิยมเดียวนะคะ สามารถทำให้ลูกค้าพึงพอใจ และมีความสุข รู้สึกถึงความคุ้มค่าแล้วได้ค่ะ เพราะสมองของคนเรานะคะ แปลค่าตัวเลขได้เร็วมากค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเราติดตัวเลขลงมา 1 จุด อย่างเช่น 2 บาทนะคะ ก็เหลือ 1.99 บาท แค่นี้ลูกค้าก็รู้สึกว่า 1.99 บาทนั้นถูกกว่า 2 บาทมากๆแล้วค่ะ ข้อ 7 นะคะ การเปรียบเทียบราคาจริงกับราคาลดค่ะ การเปรียบเทียบราคาจริงกับราคาลดนะคะ จะทำให้คนเห็นชัดค่ะ ว่ามันคุ้มขนาดไหนค่ะ และเป็นการช่วยเร่งในการตัดสินใจซื้ออีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในช่วงลดราคา อย่าเพียงบอกว่ามันลดแล้วเหลือเท่าไหร่นะคะ ควรให้มีราคาจริงอยู่ในนั้นด้วยค่ะ มันจะเป็นตัวช่วยให้คนอยากควักเงินออกจากกระเป๋าขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ข้อ 8 นะคะ การออกแบบร้านค้าค่ะ การออกแบบร้านค้านะคะ ควรให้มีทางเดินสามารถนำพาลูกค้าเดินได้อย่างทั่วถึงค่ะ และได้เพิ่มโอกาสในการมองเห็นสินค้าต่างๆด้วยนะคะ เพิ่มมากขึ้นค่ะ เช่นบันไดในห้างสรรพสินค้านะคะ ที่มักจะจัดบันไดเลื่อนให้ไกลกันค่ะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการมองเห็นสินค้า แล้วก็เพิ่มโอกาสในการซื้อสินค้านั่นเองค่ะ ข้อ 9 นะคะ จิตวิทยาของสีค่ะ อีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะในการขายและสังเกตดูป้ายราคาสินค้านะคะ หรือโลโก้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น แมคโดนัลล์ หรือว่า Netflix นะคะ หรือป้ายลดราคาต่างๆนะคะ ก็มักจะใช้สีแดงสดค่ะ โทนนี้เสมอค่ะ เนื่องจาก 80% นะคะ คนสามารถจำแบรนด์หรือว่ายี่ห้อต่างๆได้จากสีค่ะ อีกทั้งนะคะ สีแดงยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเต้นของหัวใจด้วยค่ะ เมื่อเราเห็นป้ายเซลล์สีแดงนะคะ ก็จะทำให้เราอยากเข้าไปในร้านได้ง่ายขึ้นค่ะ หรือว่าตัดสินใจซื้อได้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จบแล้วนะคะ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
My ABCs with the YZ. I paint with different colors and never in the lines. There isn't any other. I am the prototype. Tick tock.